ตู้เย็นถุงใหญ่เยอะแยะเลยตรงเนี้ย สามสิบยัง
สามสิบ
อันนี้ก็สามสิบแล้ว
หรือสามสิบ มีนับไปแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ นั่นไงไอ้ถ้วยน้ำจิ้มไง ก็หยิบใส่ดิ รออะไรอ่ะ
เออลืมนับก่อน
พี่พี่จะไปวนมาว่าวนวนดีกว่าเหรอ
เออเดี๋ยวพี่วนมาไม่ถอยหรอกถอยยากอยู่ตรงตรงนู้น
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวรถเดี๋ยวมอไซค์มันเข้าจอดเต็มไงมอไซค์มันจะเสียบกันอย่างเดียวเลยน่ะ
เสียบแล้วเหรอแป๊บนึงแป๊บนึง
เออ ผมมาไล่นั่นจอดนู่นจอดนู่น เอาเฮียบอกผมสามกล่องเนี่ย
สามกล่อง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่เข้าไป
ได้หรอวะ ได้อยู่
เฮ้ยห้องประชุมอะไรเนี่ย
ห้องประชุมชั้นสองห้องประชุมสองเดี๋ยวนะมันมีคนเดี๋ยวรอไปเสร็จแล้ว
ห้องประชุม
สองห้องสอง
หน้ากูเนี่ย
เดี๋ยวไปอบรมพวกนี้ซะหน่อย
อบรมได้ตาเล็ก
วันนั้นสั่งตั้งหกสิบกล่องแปดสิบกล่อง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หัวหน้าผมหิ้วของหนักได้เหรอ
โอ้สบาย
เหรอ
สบายเดี๋ยวนี้แกแบบแบบผู้หญิงสองข้างเลย
เพื่อเงิน
ที่
ซ้ายขวา
ที่ที่เมื่อก่อนนะเอ้ยไม่เอาแล้วฉันไม่เอาแล้ว
ไม่ไหว เออ
เออว่าอันนี้มันไม่
หน้าบอกสบาย
ดีมัน มันจะคน อยู่ซอยราชาเขาไม่ค่อยจะเยอะจับนะคนโอ้โหเลยพูดอะไรไม่ออกแล้วก็ไอ้ที่ไขเวลาหักอ่ะ เออ เขาก็ขึ้นรถ
ไหน ไม่เอาเนี่ยดูถังขยะไป
เขาบอกว่าไม่ไม่อยู่กับลูก
ไปถังขยะ
หมอ
เนี่ยเขาบอกไม่เอาเลยก็จะโยน
บอกว่าเนี่ยถามน้าเล็กอ่ะน้าเล็กมียาดีตอง
เหรอ เออ ช้าไปเนี่ย ต้องยืนเฝ้าให้
ไอ้นี่เก็บตังค์ไว้มั้ง
ไม่รู้ว่ามันจะจ่ายมาเลยหรือ
จ่ายแล้วแบบนี้ โอ้
ถุงจะยัดลงไปแล้วนะสามสิบใบ เออนี่
แป๊บนึงเดี๋ยวเขียนบิลก่อนเขียนบิลก่อน
ปากกาไม่ก็
แต่แล้วป๋า
ค่ะ
มอไซค์มันจะเข้ากันท่าเดียวเลยนะ
ปากกา
แป๊บนึงตอง
ก็เอานี่ไปวางเลยเนี่ยนะเก้าอี้เนี่ย
เนี่ยว่าโอ้โหเนี่ยก็ไล่ไล่ให้ขยับให้ไปจอดตรงนู้นคันนั้นแหละ
ห้ามเจ็บนะโอ้ยเดี๋ยวใจนี่แล้วเว้ยเฮ้ย